สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเรานะครับร้าน 3D Printer โคราชนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเครื่องพิมพ์ 3 มิตินะครับ ยี่ห้อ FLSUN นะครับชื่อรุ่นว่า Super Laser นะครับผม ก่อนแกะกล่องนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนนะครับผม ขนาดหัวพิมพ์ที่มากับเครื่องนะครับ 0.4 มิลลิเมตรนะครับสามารถอัปเกรดได้นะครับตั้งแต่ 0.2 จนถึง 1.0 นะครับ บอร์ด control นะครับเป็นบอร์ด Robin Nano เวอร์ชัน3นะครับเป็น 32 บิตเลยนะครับ ตัวป้อนเส้นนะครับใช้เป็นตัว BMG นะครับ แล้วก็พื้นที่พิมพ์นะครับจะอยู่ที่ 260 นะครับคูณ 330 นะครับ330 จะเป็นความสูงนะครับ260 จะเป็นความกว้างนะครับหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ speed นะครับ firm confirm นะครับอยู่ที่ 150 ถึง 200 นะครับเพราะว่าเป็นระบบเดลต้านะครับจะใช้ความเร็วได้สูงนะครับ ตัว drive นะครับ drive มอเตอร์นะครับใช้เป็นเบอร์ TMC 2209 นะครับ ซึ่งเสียงเงียบนะครับแล้วก็ตัวพลาสติกที่รองรับนะครับก็ PLA PETG Wood แล้วก็ถ้าเป็นตัว ABS นะครับต้องทำตู้ครอบนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ก็ทำตู้ครอบได้สบายนะครับเพราะว่า ตัวระบบขับเคลื่อนนะครับวิ่งอยู่ด้านในนะครับด้านนอกสามารถหาอะไรมาคุมแล้วก็ปริ้นได้เลยครับ แล้วก็ filament diameter นะครับใช้ขนาด 1.75 มิลลิเมตรนะครับ ตัวฐานพิมพ์ทำความร้อนได้สูงสุดอยู่ที่ 100 องศานะครับ แล้วก็ตัวหัวพิมพ์นะครับสามารถทำความร้อนนะครับได้ที่ 273 องศานะครับตัวนี้นะครับใช้หัวพิมพ์รุ่น Volcano นะครับถือว่าใส่หัวพิมพ์แบบดีมาเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม พอเปิดกล่องออกมานะครับเราก็จะเจอนะครับฟองน้ำกันกระแทกอย่างดีนะครับตัวเครื่องนะครับจะบรรจุมา2ชั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูชั้นแรกกันนะครับว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ชั้นแรกกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้ดูทีละชั้นนะครับผม สิ่งแรกนะครับที่เราต้องเจอนะครับก็คือคู่มือนะครับแนะนำลูกค้าอ่านก่อนนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ ตัวห้อยเส้นพลาสติกนะครับวัสดุตัวนี้นะครับจะทำจากเหล็กนะครับแข็งแรงทนทานครับผมสามารถห้อยพลาสติกม้วน1กิโลสบายครับผม ลักษณะการใส่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับผม นี่นะครับจะเป็นลักษณะนะครับการห้อยนะครับ จะอยู่ในท่านี้นะครับ เนี่ยครับเวลาห้อยพลาสติกจะอยู่ในท่านี้นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยว เรามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปลั๊กไฟนะครับ ผมขอโรงงานว่าขอเป็นปลั๊ก3ตานะครับ เพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวประคองหัวพิมพ์นะครับ ผมตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมดูเนื้องานนะครับ เป็นวัสดุอย่างดีนะครับ ตัวแกนนะครับสังเกตดูนะครับลายๆนะครับเนี่ยครับเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็สปริงแข็งแรงมากครับผม ไม่ใช่เกรดจีนห่วยๆนะครับ อันนี้ใช้วัสดุดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวบูลูกปืนใช้ปอมครับ เป็นคาร์บอนนะครับ เพื่อที่จะลดน้ำหนักนะครับ เพราะว่าเวลาหัวพิมพ์เคลื่อนที่ครับแรงเหวี่ยงจะสูงนะครับ ต้องใช้คาร์บอนนะครับ เพื่อลดแรงเหวี่ยงตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งถือว่าการออกแบบดีพอสมควรครับ ชุดต่อมานะครับ ผมก็จะเป็นนะครับรางเลื่อนนะครับของแกน x แกน y แกน z นะครับ ตัวนี้นะครับจะลองตัว damper มานะครับ เพื่อลดเสียงนะครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นไม้ก๊อกแผ่นนะครับ เพื่อลดเสียงนะครับ ตัวนี้ก็ เพื่อให้เสียงเบานะครับ เพราะว่าเวลามอเตอร์หมุนมันจะมีเสียงนะครับ แล้วก็ตัวรางเลื่อนนะครับ ปกตินะครับ บางรุ่นก็ใช้ล้อนะครับ แต่ตัวนี้ใช้เป็น linear นะครับ ซึ่งจะทำให้ ไม่มีการแกว่งนะครับ เวลามันเลื่อนนะครับ เคลื่อนที่ครับ จะนิ่งครับผม แล้วก็ด้านบนครับก็มีตัวปรับความตึงสายพานนะครับ ปรับได้ง่ายครับผมทั้ง 3 แกนเลยครับ แล้วก็ตัวล็อกสายพานครับแน่นหนาครับผมตัวนี้ครับ เลื่อนนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง smooth ครับตัวนี้ โดยรวมแล้วถือว่าแข็งแรงครับผมสำหรับโครงสร้างการเคลื่อน มานะครับก็จะมีสาย USB นะครับสำหรับมอนิเตอร์ดูค่านะครับ หรือว่าอัปโหลดเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็ในกล่องนะครับก็ยังมีอุปกรณ์นะครับ พวกคีมล็อก แล้วก็มีน็อต มีไขควงนะครับ มี USB reader แล้วก็มีหัวพิมพ์สำรองให้นะครับผม จะมีแถมมาให้ในชุดนะครับ คือซื้อเครื่องพิมพ์ 3 มิติไปนะครับ ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มครับผม ในกล่องมีให้ครบชุดครับผม ก็จะมีแค่ตัวพลาสติกครับที่ต้องซื้อเพิ่ม เพราะว่าแถมมานิดเดียวครับผม ชั้นต่อมานะครับผมเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับ ก็แรกนะครับก็จะมีตัว จาระบีนะครับสำหรับดูแลรักษาแล้วก็บำรุงเครื่องนะครับ มีท่อเทฟลอน มีเกียงแซะนะครับ แล้วก็จะมี micro SD card ให้นะครับผม แล้วก็นะครับก็จะเป็น ตัวกระดาษทรายนะครับ ผมมีกระดาษทรายแล้วก็พลาสติกนะครับ ตัวกระดาษทรายนะครับ เอาไว้ขัดแต่งชิ้นงานนะครับผม แล้วก็มีตัวพลาสติก PLA แถมมาให้นะครับในกล่องนะครับผม ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นหัวพิมพ์นะครับห่อหุ้มกันกระแทกมาอย่างดีนะครับผม หัวพิมพ์นะครับ ถือว่าเก็บงานมาเนียบมากครับผม ตัว part นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ใช้ระบบการทำจาก CNC นะครับ แล้วก็ พัดลมเป่าชิ้นงานนะครับ2ด้านนะครับ หัวพิมพ์นะครับเป็นรุ่น Volcano นะครับผม เป็นหม้อต้มใหญ่นะครับ หลอมละลายพลาสติกได้ดีนะครับผม แล้วก็การระบายความร้อนหัวพิมพ์นะครับ มีพัดลม1ตัวนะครับ แล้วก็ตัว fitting นะครับ ใช้เกรดอย่างดีมาเลยครับผม fitting จะเป็นตัวล็อกท่อนะครับ แล้วก็ชุดต่อมานะครับ จะเป็นชุดป้อนเส้นนะครับ แล้วก็ชุดเซ็นเซอร์นะครับ ตัวป้อนเส้นนะครับ ใช้เป็นตัว BMG นะครับผม แล้วก็มีตัว fitting ตัวนี้เป็น fitting สแตนเลสครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ที่ให้มาก็ เป็นแบบแข็งแรงนะครับ ผมไม่ใช่แบบพลาสติกนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ตั้งฐานพิมพ์นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับจะเป็นระบบตั้งฐานพิมพ์นะครับ แบบ อัตโนมัตินะครับ ผมสามารถใช้เซ็นเซอร์นะครับ เก็บค่าบนฐานพิมพ์นะครับ แล้วก็ชดเชยการพิมพ์ชั้นแรกได้ครับผม เป็นแบบแม่เหล็กนะครับผม ใช้งานง่ายครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดตัวฐานพิมพ์นะครับ ฐานพิมพ์นี่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ต่อสายไฟได้ง่ายครับผม เข้าหัวสายเป็นแบบซ็อกเก็ตสำเร็จนะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างนะครับจะเป็น power supply นะครับ เจาะรูระบายความร้อนมานะครับ ซึ่งดูแล้วมั่นคงแข็งแรงครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ แล้วก็ตัวฐานพิมพ์นะครับ เป็นกระจกคาร์บอนนะครับ สามารถ อัปเกรดเป็น PI ได้ครับผม แล้วก็ตรงสวิตช์ไฟมีฟิวส์นะครับ ป้องกัน ไฟกระชากหรือว่าไฟช็อตนะครับ ตัวสวิตช์มีฟิวส์ป้องกันได้ครับผม ด้านบนนะครับก็จะเป็นบอร์ด control นะครับ ตัวนี้จะเอาบอร์ด control ไว้ด้านบนนะครับ ข้อดีนะครับก็ป้องกันฝุ่นด้วยครับผมอยู่ด้านบนนะครับ แต่ถ้าอยู่ข้างล่างฝุ่นก็จะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวจอนะครับ จะเหมือนเครื่อง CNC เลยครับผม เป็นสายดึงนะครับ และตัวจอนะครับเป็นจอสีระบบสัมผัสนะครับ คลิปแกะกล่องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปนะครับจะเป็นการ ประกอบเครื่องนะครับแบบละเอียดนะครับผม